สวัสดีเด้อพี่น้อง ป้องไปลุงป้าวาหนาเบาหนาสาวสุขุสุขคนผู้ติดตาม สุด ดาว วี ไอ พี พี่น้องดาว วี ไอ พี แตกนี่พี่น้องมือ เศร้านี่แตกแล้วดาว วี ไอ พี แตกหลุดแล้วเอาเบิ้งกันพี่น้องเบิ้งหน้าปกจังหน่อยก็เนาะจังไปเบิ้งดาว ว่า สิมาตัวใดแน่แต่ว่ามือเศร้านี่แตกแล้วดาวตัวดาวนั่นละแตกพี่น้อง ตัวดาว วี ไอ พี นั่นละแตก ตัวลองมากันหลุด มือนี่สิแตกอีกนั่นละพี่น้องแตกหลายดาวได้มือนี้เด้อ เพราะว่าเดินมาดีแล้วเด้พี่น้องผู้ที่ ติดตามรอบเด็กก็อดรับอดนั่นก็คุ้มค่าอยู่เมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะแตกให้เห็นเห็นแล้ว เบิ่งตรงให้ตรงหน้าจักหน่อยก็เบิ่งหน้าปกจักหน่อยก่อน พอเอาไปเข้า ในจอจักหน่อยหน้าปก หน้าปกมาแล้ว เข้าในจอแล้วจังไปเบิ่ง ดาว วี ไอ พี นำกันนะต่อเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งหน้าปกจักหน่อยก่อนธงบนแปนเออเติดแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่ต่อเฟียงแดงจึงเครื่องแล้ว อาบานนี้ไปเบิ่งดาว วี ไอ พี นำกันต่อเลยพี่น้อง มาพี่น้อง เอฟ ซี สุกูสุคนบานนี้ผู้ติดตาม ดาว วี ไอ พี ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ดาว วี ไอ พี มาต่อมือต่องวดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าผู้ใด ติดตามอยู่มือเช้านี่ก็ดีใจนำเด้อรอบเด้อเด้อพี่น้องเด้อ สุดดาวแตกตรงๆพี่น้อง แตกตรงๆแต่ว่าบ่เข้าคู่วินบ่เข้าคู่วิ่งเข้าคู่สำรองเข้าคู่จอทำสำรองธรรมดา แต่ว่าขัน ผู้ได้ลูดผู้ได้วิ่งก็ได้ทั้งสองอย่างนะเนาะพี่น้องได้ทั้ง ได้ทั้งลูดได้ทั้งเจาะแหละพี่น้องเขาเจาะน้ำ ลูดไปน้ำก็ได้น้ำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะได้สองอย่าง เอาไปนี้มาเบิ่งวันที่เก้า ก่อนที่ไปเบิ่งวันที่ เก้าวันที่สิบกับเบิ่งวันที่เก้าก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ดาว วี ไอ พี วันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับคู่คู่วิ่ง เด่นศูนย์ล่องสี่ล่องสี่เข่าศูนย์นั่นแหละพี่น้อง แต่มาเข่าตัวคู่สำรองตัวละพี่น้องเกตศูนย์แตกตรงตรง ผู้ใดเข่าทั้งหลุดทั้งเจาะ ได้สองสองอย่างเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มา ดาวอเมริกา คู่วิ่งเด่นสาม ล่องศูนย์เข่าสามละพี่น้องได้สามหาหลุด แล้วก็มา ดาวโจน เอ ไอ มาสัมมบูมเมื่อวานเมื่อเช้ามีบ่ดาวโจน ดาวโจน เอ ไอ ล่ะพี่น้อง โจน เอ ไอ ก็บ่มีหรอกพี่น้อง ฮอตมาเนาะพี่น้องมี มันบ่มีดาวโจน เอ ไอ ไม่มีแต่ดาวพัดหลุดไป ดาว เอ ไอ ก็หลุดไป ดาวสตาร์ ก็บ่เห็นมาพี่น้องเอาพี่น้องก็คือว่าแตกรุ่นเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้มาเบิ่งของ วันที่สิบเลยพี่น้อง มือ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อมือมา แล้วจะแต่ละดาวนี่มาบ่คือกันลังมือก็มาลังมือก็บ่มาเอาตัวยืนเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปแล้วจับได้ก็จับจับบ่ได้ก็อย่าจับเพราะว่าบ่ออกอากาศมา เฮาก็สิบ่ฮู้เนาะพี่น้องเพิ่นก็สิบอกจนละผู้เพิ่นให้ จับก็ได้ เบิ่งตามนี้ละ ไปตามนี้ละเนาะพี่น้องเนาะ ดาว วี ไอ พี วันที่สิบ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ ดาว วี ไอ พี จับคู่สี่ห้า สี่ห้า เจ็ดห้า เจ็ดห้า ห้าเก้า ห้าเก้าวิ่ง วิ่ง ห้าเก้า วิ่งห้าเก้า ก้มห้าเก้า ล่องเจ็ดห้าล่องสี่ห้า คู่วิ่ง เด่น ห้า ล่องเก้า ดาว อเมริกา อเมริกาจับคู่ หกหนึ่ง เก้าเจ็ด ศูนย์หนึ่ง วิ่ง เก้าเกตวิ่ง เก้าเกตวิ่ง เก้าเกตกลม หกหนึ่งร่อง ศูนย์หนึ่งร่อง คู่วิ่ง เด่นเก่า ร่องเกต ดาว จูน เอ ไอ มือมามือว่ามาเด้อพี่น้องดาวสุดนี้เบิ่งเอาคันเขาได้กับเขาเขาบ่ได้กับปล่อยแต่ ดาว วี พี กับดาวอเมริกาเป็นตัวยืนพี่น้องดาว จูน เอ ไอ จูน เอ ไอ จับคู่ เอ ไอ จับคู่ เจ็ดหก แปดหก แปดหก ห้าหก หกแปดหกห้าหก ห้าหก วิ่ง แปดหก วิ่งแปดหก ก้ม แปดหก ล่องหกเจ็ดล่องห้าหก คู่วิ่งเด่นหก ล่องแปด โอ้เบิ่งบ่เห็นเลยพี่น้องเอาเบิ่งบ่ถึงแล้วพี่น้องเอา ดาวโจร นี่มาฮอดนี่ตัวฮอดแต่ดาวโจรพี่น้องดาวโจร ดาวโจร โจร ดาวโจร สี่ห้า สี่ห้า จับคู่สี่ห้า ห้าหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสอง วิ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสองวิ่ง กลมหนึ่งสอง ล่องหาหนึ่งล่องสี่หา คู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องสอง อ้าวบาทนี่พี่น้อง มาเต็มเต็มแล้วเนาะแตกเลยได้มือแรงมืออื่นมืออื่นเสาก็แตกอีก ดาว วี ไอ พี วันที่สิบ ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับคู่ สี่ห้าเจ็ดห้าห้าเก้าวิ่งหาเก้ากลมหาเก้า ล่องสี่หาล่องเจ็ดหากูวิ่งเด่นหาล่องเก้า ดาวอเมริกา หกหนึ่ง เก้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งวิ่งเก้าเจ็ดกลมเก้าเจ็ดล่องหกหนึ่งล่องศูนย์หนึ่ง กูวิ่งเด่นเก้าล่องเจ็ด ดาวโจนเอไอ เจ็ดหกแปดหกห้าหก วิ่งแปดหกกลมแปดหกล่องเจ็ดหกล่องห้าหกกูวิ่งเด่นหกล่องแปด ดาวโจน สี่ห้าห้าหนึ่งหนึ่งสองวิ่งหนึ่งสองกลมหนึ่งสองล่องสี่ห้าล่องห้าหนึ่ง คู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องสองเอาพี่น้องผู้ได้เข้ามาแล้วก็ให้โศกโศกมันมันกันสุขูสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเงินให้น้องท่องให้ไหลบ่เก็บบ่จน พอกันอีกวันที่สิบเอ็ดพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี